สวัสดีค่ะเพื่อนๆมากินต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บตามด้วยลาบหมูนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูที่ ใครๆก็สามารถทำกินได้นะคะ ต้มแซ่บลาบหมูตามด้วยผักนะคะผักกาด ผักกาดในสวนปลอดสารนะคะ ต้มแซ่บร้อนๆ